คุณรู้ไหมว่า ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ยุโรปต้องเผชิญกับเหตุการณ์ไฟดับครั้งใหญ่ ครอบคลุมหลายประเทศหลายเมือง ทันทีหลังจากที่ไฟฟ้าดับไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง โลกออนไลน์ก็ระเบิดไปด้วยข้อความว่า เห็นไหม bitcoin ไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าไม่มีไฟฟ้า เงินสดเท่านั้นที่ยังรอด ฟังดูเหมือนจะมีเหตุผล แต่ถ้ามองให้ลึกกว่านั้น จริงหรือที่ไฟดับคือจุดจบของ bitcoin วันนี้เราจะพาคุณไปรื้อคำถามนี้ ไม่ใช่แค่ในแง่เทคโนโลยี แต่ในมิติของเกมการเงินโลกที่กำลังเปลี่ยนโฉม เพราะเหตุการณ์ไฟดับอาจไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่มันสะท้อนจุดเปราะบางของระบบเดิม และจุดแข็งในระยะยาวของระบบใหม่ เคยมีเหตุการณ์ไฟฟ้าดับในยุโรป ลองไล่ดูเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น ล่าสุดวันที่ 28 เมษายน 2025 ไฟดับทั่วคาบสมุทรไอบีเรีย ทั้งในสเปนและโปรตุเกส ระบบขนส่งล่ม สนามบินหยุด อินเทอร์เน็ตหาย เหตุยังไม่แน่ชัด แต่คาดว่าเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ในชั้นบรรยากาศ ก่อนหน้านั้น ในวันที่ 21 มิถุนายน 2024 ภูมิภาคบอลข่าน มอนเตเนโกร บอสเนีย แอลเบเนีย โครเอเชีย ไฟดับเพราะคลื่นความร้อน ทำให้การใช้ไฟพุ่งจนระบบล่ม และเมื่อธันวาคม 2024 ฟินแลนด์กับเอสโตเนีย มีสายเคเบิลใต้น้ำเสียหาย ระบบส่งไฟฟ้าล่ม ต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะซ่อมได้ ไฟดับคืออะไรในชีวิตจริง ในชีวิตประจำวันไฟดับ แน่นอนว่าคุณยังหยิบเงินสดไปซื้อข้าว ซื้อของได้ทันที แต่ลองจินตนาการ ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่พิมพ์เงินเพิ่มขึ้น 10%ต่อปี และในเวลา 7 ปี เงินสดในมือคุณจะเหลือมูลค่าเพียงครึ่งเดียว โดยไม่ต้องรอไฟดับเลยด้วยซ้ำ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องว่า มีไฟหรือไม่มีไฟ แต่มันคือเรื่องของระบบที่รักษามูลค่าได้หรือไม่ต่างหาก bitcoin กับไฟฟ้าดับ ตายจริงหรือแค่ชะงักชั่วคราว เรามีตัวอย่างจริงจากปี 2022 ยูเครน ไฟดับเกือบทั้งประเทศจากสงคราม แต่เครือข่าย bitcoin ยังคงทำงานผ่านโนดในต่างประเทศและระบบดาวเทียม เพราะ bitcoin ไม่ได้อยู่บนเซิร์ฟเวอร์กลาง แต่กระจายอยู่ทั่วโลกผ่านระบบโนดที่ทำงานร่วมกัน บางพื้นที่ดับ แต่เครือข่ายโดยรวมยังอยู่ bitcoin รักษามูลค่าได้ แม้จะเทรดไม่ได้ในชั่วขณะ แต่กลับมาได้ทันทีเมื่อไฟฟ้ากลับมา เงินสด อาวุธฉุกเฉินที่เสื่อมค่าได้ อีกตัวอย่างที่ชัดเจน ปี 2023 ประเทศอาร์เจนตินา เงินเฟ้อพุ่งถึง 211% ในปีเดียว เงินสดที่คนมีอยู่ เสื่อมค่าจนซื้อขนมปังยังไม่ได้ รัฐบาลมีอำนาจลดค่าเงินได้ และประชาชนไม่มีสิทธิ์หยุดมัน ดังนั้นเงินสดคืออาวุธฉุกเฉินที่ใช้ได้ในช่วงไฟดับ แต่ถ้าคุณวางแผนระยะยาว คุณจะเอาเงินสดไว้เป็นเครื่องมือวิ่งมาราธอนจริงหรือ แล้ว bitcoin ล่ะ พลังงานคือต้นทุน แต่อนาคตคือความเป็นกลาง ปัจจุบันมีการใช้พลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ มีดาวเทียมอย่าง Blockstream ส่งธุรกรรมได้โดยไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตท้องถิ่น bitcoin ไม่ขึ้นกับรัฐบาล ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ จำนวนจำกัดเพียง 21 ล้านเหรียญเท่านั้น หากไฟดับบ่อยขึ้น โลกจะตอบโต้ด้วยการพัฒนาโครงสร้างพลังงานสำรอง ทั้งโซลาร์ไมโครกริดหรือระบบ Decentralized ที่เติบโตต่อเนื่อง ในท้ายที่สุด ความเชื่อคือรากฐานของระบบการเงิน จำได้ไหมว่า ช่วงโควิด -19 ในปี 2020 ธนาคารหลายแห่งขอให้ประชาชน งดใช้เงินสดเพราะเสี่ยงติดเชื้อ ผลลัพธ์คือ ราคา bitcoin ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงนั้น เงินสดมีค่าเพราะรัฐรับประกัน แต่ bitcoin มีค่าเพราะเครือข่ายเชื่อมั่นร่วมกัน สุดท้ายแล้ว ความเชื่อคือสิ่งที่เชื่อมโลกการเงินเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะไฟดับ โลกเปลี่ยน หรือระบบล่ม สรุปจุดใหญ่ใจความ 1. ไฟดับคือ ปัญหาระยะสั้น ส่งผลต่อการเข้าถึง 2. การพิมพ์เงินไม่หยุดคือปัญหาระยะยาวที่ทำลายมูลค่าเงินออมของคุณ 3. เงินสดกับ bitcoin ไม่ใช่ศัตรู แต่ควรอยู่ร่วมกันในพอร์ต เพื่อเตรียมรับมือโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน อย่ามองแค่วันนี้ แต่จงมองว่าอีก 10 ปีข้างหน้า อะไรจะยังคงคุณค่าให้คุณได้จริง ถ้าวันหนึ่งไฟดับไปทั้งโลก อะไรที่คุณอยากมีอยู่ในมือมากกว่ากัน เงินสดที่เสื่อมค่าลงทุกปี หรือ bitcoin ที่รอวันที่โลกกลับมาสว่างอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.